สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งนะคะ ที่ลูกดิฉันย้ายมานะคะ ก่อนหน้านี้เขาได้เรียนเอกห้องนี้ค่ะชอบมากๆค่ะ ห้องนี้เป็นห้องวิถีพุทธนะคะ ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธระดับเขตด้วยค่ะ ดูสภาพห้องเรียนสื่อการสอนแน่นมากๆนะคะโอ้ดูคุณครูกำลังคุมนักเรียนนี่ค่ะชื่อโรงเรียนนี่ค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสี่ หรือโรงเรียนวัดฉัททันสนามนั่นเองนะคะ ดูสนามเด็กเล่นเขาค่ะ สุดๆไปเลยค่ะใหม่เอี่ยมเรียมกีบปลอดภัยต่อนักเรียนนะคะ ทุกระดับชั้นนะคะได้มีคำสั่งห้ามว่าพี่ป สี่และป หก ห้ามเล่นนะคะ ดูสนามบอลเขาค่ะสุดๆค่ะ นี่คือหน้าเสาธงเขานะคะ ดูปูพื้นนะคะ ไม่ให้เด็กมีฝุ่นนะคะ แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองก็มารับเป็นถนนวงกลมอยู่หน้าสนาม หน้าเสาธงนี้นะคะ ดูนะคะนั่นคืออาคารเด็กอนุบาลนะคะ ดูเด็กอนุบาลที่ออกมานะคะ ช่วยกันทำความสะอาดกับนักการภารโรงนะคะ และจุดพีคของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ คือสอนให้เด็กดำรงชีวิตอยู่บนหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีการแนะนำการรายจ่ายการจ่ายของหน้าเสาธงนะคะ ก็คือว่าให้จ่ายยังไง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 แบบนี้ค่ะ ก็ดูนะคะดิฉันจะเสียหมื่นกว่าบาท ก่อนหน้านี้เพื่ออะไรนะคะวันนี้ค่ะสุดๆไหมคะดูโรงเรียนแห่งนี้ค่ะดิฉันชอบสุดๆนี่คือโรงเรียนวัดนะคะ ย้ำค่ะ โรงเรียนวัดไม่ใช่เอกชน